วันนี้เราจะมา นพต.พาทำนะ วันนี้เราจะแนะนำเรื่องของการตอนกิ่งมะม่วงนะด้วยวิธีแบบง่ายๆแล้วได้ผล 100% นะมาดูกัน แรกสุดเราหากิ่งที่ต้องการ เมื่อได้กิ่งที่ต้องการแล้วเนี่ยทีนี้เรา เอาไม้มาทาบ เพิ่มความแข็งแรงให้กับกิ่งที่เรา จะตอน พอเราผูกไม้บนล่างเพื่อเสริมความแข็งแรงแล้วเนี่ยทีนี้เราก็จะผ่ากิ่ง เราจะผ่ากิ่งตอนของเรา นะ ผ่าตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไป
เราไม่ควั่นใช่ไหม
เราจะไม่ใช้วิธีการควั่นเปลือกอย่างที่เคยทำ แต่เราจะใช้วิธี ผ่ากิ่งเข้าไป ครึ่งหนึ่งของกิ่ง นะแล้วก็ยาวขึ้นไปถึง
ประมาณนิ้วครึ่ง
สัก 3 นิ้ว
3 นิ้วเหรอ
นะ โอเค ได้อย่างนี้ ทีนี้เราก็จะเอาถุง ที่เราใส่ขุยมะพร้าว ผสมน้ำไว้เรียบร้อย สวมก็ไปในส่วนที่เรา ผ่า นะ สวมขึ้นไป แล้วก็ เอาเชือกมาผูกไว้ เราก็เอาเชือกมาผูกไว้ กับ ถุงที่เรา ใส่ ดินใส่น้ำไว้แล้ว นะผูกติดไว้ ผูกติดไว้ทีนี้เราก็จะ ผูกไว้สักอีกสักหน่อย ให้ถุง อยู่แนบชิดลำต้นไว้ แค่นี้ เราก็จะได้ กิ่งตอนมะม่วง หลังจากนี้อีกประมาณ1 เดือน รากของกิ่งนี้ก็จะออกมาเต็มถุง เราก็ตัดไปปลูกได้เลย นะง่ายๆได้ผล 100% ขอบคุณครับ